<laughs> ดู <laughs> เอา เนอะก่อนไปโรงเรียน บอกให้มามีถ่ายวิดีโอให้อ้าว <laughs> อ้า หิมะตกตั้งแต่เมื่อคืน ดู กวินดีใจว่าหิมะตก อากาศประมาณหนึ่งองศานะคะทุกคนตอนนี้ <laughs> ไม่ค่อยหนาวสักเท่าไหร่ ถือว่าปกติ บางวันไม่มีหิมะหนาวกว่านี้อีกนะคะ บางวันนี่คือลบสิบกว่าองศาไม่มีหิมะ วันที่มีหิมะตกเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องหนาวกว่าวันที่ไม่มีหิมะนะคะ <laughs> บางวันเนี่ยหิมะตกแบบนี้นะอุณหภูมิ หนึ่งหรือว่าสององศานะคะ บางวันนี่โอ้โห เนาะฟ้าใส ไม่มีหิมะ นะแต่อุณหภูมิติดลบสิบกว่าองศา